แอนชอบขาขาวๆ รองเท้าสุภาพ แอนเป็นมิตรกับเด็กและสตรี
นี่ไงนี่ไงชื่ออะไรนะพี่ตอนนี้นะชื่ออะไรนะ
ชื่อใจแอนครับ
ใจแอนนี่ไงใจแอนตัวนี้ไงที่ออกปาก ดูตัวมันเดินมา จำได้จำได้ ไปใจแอนออกไปเดี๋ยวนี้
มา เร็ว
มันทุกน้ำมาด้วยนะ
ใจแอนกินทุเรียนเปล่า
ไม่แข็งไม่แข็งพ่อจ๋า
<laughs> ไม่หรอกครับ
ในจุดก็คือที่สายมหาลัยเรื่องของผมแล้วคือ นะครับแล้วก็หน้าตึกกระดาษเล็กนะครับทุกที่เนี่ยจอดได้แล้วก็สะดวกในเรื่องของการเข้า พื้นที่นะครับบางครั้งเดินทางแบบนี้ นะครับบางคนก็อยากจะจอดในลานปูน
ก้านเดียวนะคะสามารถที่จะฟอกหน้าได้ฟอกผิวได้ไม่เป็นอันตราย
นะ
มีขนมครกไหมอ่ะเออใช่ใช่ใช่แม่เดี๋ยวหาซื้อขนมครกให้ใจแอนก่อน
สิวนะคะยุบแห้งไวนะคะฝ้าจางลงใบหน้าดูกระจ่าง
ใช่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 ใจแอนชอบกินขนมครกอ่ะ
เมื่อเรามาฟอก
นะครับหลายคนมาชะลอนะครับเพื่อที่จะเลี้ยวเข้าพื้นที่จอดรถทางข้างนะครับเพื่อ
ใจแอนมาเที่ยวอีกแล้ว
โดยเฉพาะเช้า
อ่ะ มาใจแอน
บอกว่าหลายคนมาจ่ายตลาดนัดตั้งแต่เช้าก็ทำให้รถติดยาวไปถึงไฟแดงนะครับเพราะว่าจะเลี้ยวเข้าทางซ้ายเข้าพื้นที่ลานด้านหลังสถานีไปตลาด ก็ สำหรับ สำหรับการใช้พื้นที่จอดนะครับใกล้ตรงไหนไปที่นั่นนะครับและตรงไหนที่มันสะดวกก็ไปที่นั่น
ครับ
นะครับบางครั้ง
ยังครับยังไม่ยังไม่ได้เปิดครับ
ที่จอดรถก็เป็นเรื่องสำคัญพื้นที่จอดดีกว่าไม่มีที่นะครับ
ครับ
ก็การที่
แม่เขายังไม่ให้เปิดผสมครับ
ที่จะเข้าที่จอดนั้นก็ทำให้เกิดปัญหา
สองปีกว่าๆแล้วครับ
ตลาดนัดนั้นเป็นไฟแดง
ใช่ครับแม่ก็ยังไม่ให้ผสมครับ
ยังไม่หลุดจากไฟแดงนะครับในพื้นที่ซ่อมนะครับว่าจะมีรถบรรทุกแปลกๆมาไหมหรืออะไรไหม
ซื้อข้าวไก่
นะครับ ก็เลยว่า นะครับ พื้นที่ใช้สอยในเรื่องการจอดรถนั้นนะครับก็มี
ซื้อข้าวเปลือก
เยอะที่จะจอด
ซื้อข้าวเปลือกถุงนึง
จอดแล้วก็ออก และสะดวก
ชื่อใจแอนเหรอคะ
ครับ
สำหรับเรื่อง
ใจแอนโอ๊ย
อ้าวฉี่เลย
รถไฟ
ยอด
รถไฟเองนะครับตอน
ใจแอน
แอน
นี้
ถ่ายรูปอ่ะ
นะครับก็มีกฎหมายนะครับในเรื่องของความ
แอนพี่เรียกอ่ะ
ใจแอนถ่ายรูปอ่ะ
ขอพอในเรื่องของการสวมหมวกนิรภัย
ใจดีไหมใจดีไหม
ก็ขอ
ใจดีครับ
ใจดีไหมแต่ว่าต้องมัดปากอ่ะ
ปฏิบัติตามด้วยนะครับมาตลาดนัดนะครับสวมหมวกนิรภัยทั้งผู้ขี่ผู้ซ้อนทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อ
ใจแอน ร้อนแน่เลย
ครับ
รักษาและ
วันนี้ร้อนเร็วเนี่ย
เขาจะกัดเหรอคะ
ตัวเราเอง
ฮะ กันไว้ครับคนจะได้ไม่กลัว
ดูนอกว่าของราคาแพงแต่ร่างกาย
แรงเยอะอะ
ครับ
ของเรานะครับอะไรไม่มีนะครับ
เที่ยวเที่ยว
ก็มีเป็นช่วย ในเรื่องของอุบัติเหตุในการใช้สวมใส่กันนะครับ นอกจากว่าจะ save ตัวเองแล้วนะครับเรายัง
จับได้ปะครับ
จับได้ครับ
การปรับการจับนะครับ เราจะได้ไม่ต้องเสียตังค์
หน้าเลย
อย่างนี้ ผู้ขี่ผู้ซ้อนนะครับก็ราคาแพงทีเดียวนะครับ
ไม่ต้องครอบอย่างเงี้ย
ทีละสี่ร้อย
ก็คนจะได้ไม่กลัวครับ
ให้นะครับเราอยากจะให้
ผมเห็นยิ่งกลัวใหญ่เลย ดูมันดุ
<laughs> มันเดินไปไหนจะได้ไม่กลัวกันนะถ้ามันดูมันเดินตลาดไม่ได้
ของความ ครับ สำหรับวันนี้นะครับท่านลงทะเบียน ฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ตอนนี้ยังก็ยังดำเนินการนะครับตอนนี้ก็เริ่มเปิดไปแล้วนะครับไปลงทะเบียนกันครับใกล้ที่ไหนไปลงทะเบียนที่นั่นนะครับ
ฮะ
สำหรับในเรื่องของการ
ฮะ
แพร่ระบาดในจังหวัดนครสวรรค์เมื่อวานก็สิบราย
อ๋อเออ
นะครับก็เป็นกลุ่มคลัสเตอร์หลักๆอีกหลายจุดนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ปฏิบัติตาม
โอ้
มาตรการนะครับทาง ทางคณะกรรมการโรคติดต่อ
แต่ไม่เคยถอดเลยนะ
ของจังหวัดนครสวรรค์ก็
เล็กกว่าเล็กกว่าของแจ้นเนี่ย
การนะครับเจอที่ไหนนะครับเขาก็ปิดสถานที่เพื่อทำความสะอาดนะครับเพื่อความสะอาดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อแล้วก็คนนะครับก็
ร้านขนมครกอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
เอาคนที่เสี่ยงสูงผู้ที่ในกลุ่มเสี่ยงเข้ามารับการตรวจเพื่อหาเชื้อนะครับก็จะมีคำสั่งทั้งไลน์ทั้งเฟซนะครับ
มาดูขนมครกให้ใจแอนก่อน มาใจแอนมาดูขนมครกดิ
ตอนนี้ก็ ในสถานที่เราไม่ค่อยห่วงหรอกนะครับสถานที่ที่ไหนเกิดที่ไหนเขาก็พ่นน้ำยาฆ่าเชื้อนะครับแล้วก็ตรวจ
หลวงพ่อรดน้ำให้รดน้ำมนต์ให้ใจแอนหน่อย
ไป คงจะไม่ได้เข้าไปนะครับแต่ว่าคนที่อยู่ในภาวะกลุ่มเสี่ยงที่ไปสัมผัสนะครับก็ต้องไป
ขอบคุณครับ
เพื่อความมั่นใจของตัวเองนะครับเมื่อรับความสะอาดแล้วก็
มา อ่า
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น
ชื่นใจชื่นใจ
ให้เป็นตัว
ไหม
ดูไหมเนี่ย ดูไหม
ไม่ดูครับ ร้านขนมครกอยู่ตรงไหนวะเนี่ย นี่ <laughs> อ่ะ ครับ มาซื้อบ้านกันแล้วข้าวเปลือก พาพอกันนะวะ
เราเองในฐานะที่เราเป็นผู้บริโภค
ใช่ครับมันต้องปรับสภาพครับไม่งั้นมันเข้าสู่สังคมไม่ได้ เพราะว่าในงานคนเยอะ
เราจะต้องซื้อด้วยตา ตาแล้วยังไม่พอต้องใช้มือคลำ มือคลำยังไม่พอต้องต้องดมกลิ่นอีกนะครับว่าเออไอไอของชนิดนี้นะครับถ้ามันใหม่สดก็ต้อง
อืม หาปล้น มาหาปล้นของกินนะ
เนื้อหมูเนื้อปลาเนื้อไก่นะครับถ้ายังไม่ใหม่สดนะครับหรือ
ถามร้านขนมหาร้านขนมครกเขาจะว่าว่า
มันจะเริ่ม ส่งกลิ่น นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องใส่ใจเรื่องการซื้อการขายนะครับในทางกองบริการเองก็ มีการกวดขันนะครับในเรื่องของคุณภาพสินค้า นะครับโดยเฉพาะในเรื่องของสินค้าที่มันต้องเสีย
ยังไง
ต้องบูดต้องเน่าต้องเปลี่ยนสภาพไปเนี่ยนะครับก็ได้ทำความเข้าใจกับพ่อค้าแม่ค้านะครับว่าอย่า
อ่ะแล้ว ร้านขนมครกอยู่ตรงไหนครับ
ขายเลย
ร้านขนมครก
ถ้าขายก็ต้องบอกชี้แจงให้กับ ผู้ซื้อได้ชัดเจนว่าอันนี้ใช้ไม่มีจริงแล้วนะ
อ๋อครับขอบคุณครับ
แต่โกงราคาแล้วขายแปดสิบ เอาว่าแปดสิบ
<laughs>
นะครับอย่าไปหลอกลวงขายของเสีย
แค่นี้ก็หาทั้งวันแล้วครับรับกัญชาอีกก็ตามนั่นนะครับ
นะครับก็ เริ่มมีการในครั้งนี้นะครับเดี๋ยวนี้สื่อโซเชียลมาแรงครับเขา ซื้อสินค้าไม่มีคุณภาพไปก็ไป ลงในสื่อนะครับในเฟซบุ๊ก ในกลุ่มไลน์นะครับปากต่อปากมันทำให้ร้านของเรานะครับมันจะ หาลูกค้ายากหาลูกค้าลำบากละเพราะลูกค้าเขาเสพสื่อไปแล้วเขาก็มีความ เอ่อไม่เชื่อมั่น ของเราแล้วเพราะว่าเรามีพฤติกรรมอย่างนั้นนะครับ เราก็ค้าขายลำบากนะครับแล้วก็ตลาดนัดเองก็เสียชื่อเสียงนะครับ นะเพราะหลายคนก็บอกโอ้อย่าไปซื้อเลยของที่ตลาดนัดอย่างนู้นอย่างนี้นะครับมันทำให้เสียภาพลักษณ์และความไว้วางใจความน่าเชื่อถือนะครับก็ต้องร่วมมือร่วมใจกันด้วยนะครับตอนนี้บอกทุกท่านมีความสุขกับการจับจ่ายใช้สอยนะครับแล้วก็
เอ้
เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ
สงสัยขนมครกไม่มาขายแล้วแม่
เข้ามาแล้วนะครับขอให้
<laughs> หาร้านไม่เจอเลย
นะครับกลับไปแล้วก็ล้างไม้ล้างมือนะครับ ล้างไม้ล้างมือทำความสะอาดเปลี่ยนเสื้อผ้า จะได้ ป้องกันเชื้อ ได้ ไป ครอบครัวนะครับ
โอ้ย เฉียดน่องอ่ะ <laughs> ใช่หาขนมครกไม่เจอเนี่ย
องค์ราชครูนาคเป็นสัญลักษณ์ของ ความเป็นธรรมเราจะร่วมใจนำไทยให้พ้นวิกฤตจากเชื้อไวรัสโควิดสิบเก้าให้จงได้
ไม่มีร้านขนมครกแล้วอ่ะ อดกินแล้วใจแอน
กองทัพบกขอเชิญพี่น้องคนไทยร่วมใจอย่าประมาทตั้งการป้องกันเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างเข้มแข็งและต่อเนื่องเพื่อเราชาวไทยทุกคน
ไม่มีแล้วมั้ง ไม่มีแล้วแม่ร้านขนมครกอ่ะ
จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้าในประเทศไทยที่มีปริมาณลดลงทำให้พี่น้องคนไทยบางส่วนเกิดการชะล่าใจคิดไปว่าเชื้อไวรัสโควิด
ไปทางไหนต่อด้วยเนี่ย ดูกางเกงอ่ะ เสื้อผ้า เดี๋ยวไปรอที่รถกันเลย
สิบเก้าคงหมดไปในประเทศการดูแลสุขภาพจึงลดน้อยลงการสวมหน้ากากอนามัยเริ่มหันมาใช้ชีวิตแบบเก่าๆและเริ่มเข้าสังคมอย่างใกล้ชิดเพิ่มมากขึ้นสิ่งเหล่านี้จะทำให้เชื้อไวรัสโควิด สิบเก้าแพร่กระจาย
ครับใช่ครับ
ไทย
อือฮะ
คนไทยอย่างมหาศาล ดังนั้นเพื่อความไม่ประมาทเราต้องตั้งการให้แข็งจะออกจากบ้านต้องสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งล้างมือให้สะอาดบ่อยๆแต่เพื่อ
ไม่ใช่หนมครกอ่ะ หาหนมครกครับ สงสัยจะอดกินว่ะแจนไม่มีแล้วหนมครกอ่ะ อย่างอื่นมันจะกินอะไรอ่ะ <laughs> จะกินขนมอะไรอ่ะ ฮะขนมครกไม่มีจะกินขนมอะไรอ่ะ
เชื้อไวรัสโควิด สิบเก้าได้อย่างแน่นอน อย่าลืมต้องไม่ประมาทต้องไม่ประมาทตั้งการเอาไว้
อ่าไข่ครกเหรอ
ด้วยความรัก
ยังไม่เจอเลยนะแม่
ความห่วงใย
ขนมไข่ครกยังไม่เจอเลยนะ
จากเรา กองทัพบก
ยังหาไม่เจอเลยไอ้ไข่ครกก็เหมือนกัน
ครับก็อย่างที่สปอร์ตเขาพูดนะครับ
ทองม้วน ทองม้วนไม่ยังไม่เห็นเลยเนี่ย
อย่างที่สปอร์ตเขาพูดเราหาอย่าประมาทนะครับเราอย่าประมาทกัน
ได้กระเป๋ามาใบนึง
จะไปไหนก็แล้วแต่หาข่าวให้ดี หาข่าวให้ดีอย่าประมาทนะครับ เราเป็นหัวหน้าครอบครัวอย่างที่บอกเมื่อเช้านะครับ เราเป็นคนหาเลี้ยงครอบครัวถ้าป่วยสักสักคนนะครับก็จะทำให้ครอบครัวป่วยหมดนะครับ อันนี้ ขณะนี้พระวัดปากพระโทเหนือก็มาขอรับปัจจัยที่โยมขอไปแล้วนะครับ
อ่ะ
และเป็นโรงเรียนเช่าบ้านเนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ระบาดหนัก และช่วง เรียนผู้ปกครองหลายท่านไม่สามารถส่งบุตรหลานเข้าโรงเรียนได้ ทางโรงเรียนจึงออกมาเพื่อช่วยเหลือและส่งเสริมการเรียนการสอนให้นักเรียนมีสิทธิเข้าถึงการศึกษาอย่างเท่าเทียม
โตเกียวเหรอ โตเกียว ไม่ลง มานี่ ไม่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 เดินย้อนไปแล้วครับขี้เกียจเดินแล้ว
ผู้ปกครองท่านใดสนใจสามารถเข้ามาสมัครได้ทันทีพร้อมรับเอกสารใบงานให้นักเรียนกลับไปทำได้ทันที
ไม่ทันแล้วครับเคฟเคิร์ฟ จะออกแล้วเนี่ย
โรงเรียนแสงสว่างเปิดรับสมัครสิทธิครูอายุตั้งแต่สามขวบถึงหกขวบระดับชั้นเด็กเล็กระดับ
อืม
สวยจัง
นี่มาลงมา เฮ้ย มาไปเล่นไปไปเล่นรถกับน้องอ่ะ ฮะ มา มา นี่เอา เอาลงมา
ครับอันนี้ด่วนเลยนะครับนางสาว ศักดิ์สิวิมลสะโพทอง นางสาวศักดิ์สิวิมลสะโพทองได้ยินเสียงนี้แล้วมาที่กองบริการด่วนเลยนะครับ แจ้งนางสาวศักดิ์สิวิมลสะโพทองนะครับได้ยินเสียงนี้แล้วมาที่กองบริการด่วนเลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าไม่มานะครับก็จะขออนุญาตเปิดนะครับเปิดกระเป๋าแล้วก็จะดูว่ามีเบอร์โทรศัพท์หรือไม่ นะครับเราก็ไม่รู้ว่ายังอยู่ในตลาดนี้หรือกลับไปบ้านแล้วนะครับ จะเปิดดูนะครับว่ามีเบอร์โทรศัพท์ก็จะโทรโทรไปหานะครับ
เอาไหม ได้ครับเข้ามาได้ครับ <laughs> เข้ามาได้เข้ามาได้ แบนด็อกครับ ตายดิ
ที่ร้อนล่า
ใช่ครับที่ร้อน
ครับจะแจ้งพลเมืองดีนะครับน้องเขาดีใจมากนะครับฝากขอบคุณด้วยนะครับ
จับเล่นได้
ครับแจ้งพลเมืองดีที่เก็บกระเป๋าน้องเขาได้นะครับ ดีใจมากเลยนะครับน้องเขาดีใจมากนะครับหลักฐานต่างๆได้ครบนะครับ น้องเขาฝากขอบคุณพลเมืองดีด้วยนะครับ นี่มันเป็นอานิสงส์นะครับเป็นอานิสงส์เราทำความดี เราก็ได้สิ่งดีๆตอบแทนนะครับอย่างน้อยๆท่านก็ได้แรงใจท่านละวันนี้ท่านได้ทำความดีนะครับตลาดนัดเป็นสะพานบุญให้ทุกๆเรื่องนะครับ ก็หลวงพ่อวัด ปากน้ำโพเหนือ ได้ได้มาได้มารับปัจจัยนะครับอ่าอ่าผู้ใจบุญพร้อมแล้วก็รอรับ การกรวดน้ำนะครับรอกรวดน้ำนะครับหลวงพ่อจะให้สิ่งให้พอออกมาเลยนะครับ ก็ขอเชิญนิมนต์ครับหลวงพ่อ
<laughs> เล่นได้ครับเล่นได้
โรงเรียนแสงสว่าง
อ่ะ <laughs> ไป <laughs> เอ๊ะ ไป คอย คอย ขึ้นรถ อ้าวชิบหายแล้วจอดยังไงแล้วกูจะออกไงเนี่ย ฮะ จอดปิดอย่างงี้แล้วกูจะออกไงวะเนี่ย โอ้ถ้าจอดอย่างนี้ได้กูจอดไปแล้ว งามไส้ เรียบร้อย <laughs> ออกไม่ได้
ไม่ได้อะไรมองเพราะว่าเพิ่งไปเมื่อกี้เนี่ย
เออ
ตอนนั้นที่จะให้ชอบตรงนั้นแล้วก็จะเอาข้างในแล้วก็อยู่นานไง
ครับ ไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยวรอเขาหน่อย
อ๋อ อันนี้จะออกเหรอ อันนี้ออกก็ได้มั้ง อ๋อผมออกได้มั้งตรงเนี้ย
เดี๋ยวพี่ถอยให้
เอา ครับครับเดี๋ยวลองดูครับ แม่ดาว แม่ดาวจ๋าแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวขยับรถ เอาแจ้นออกก่อน กลับบ้าน ใส่เกียร์ไว้แม่มะลิ <laughs> เอาตามรถไปก่อน อึ๊บ ตามรถเปิดพัดลมไว้ก่อน โอเคครับแค่นี้ก่อนครับ